สวัสดีจ้าพี่น้อง ทุ่งคาโนล่าจ้ะกำลังออกดอกสวยยังเหลืองไม่มากเนาะ ทั้งข้างล่างฮุบนู่นยังไม่ออกดอกเท่าฝั่งทั้งนี้ทั้งนี้ดอก เหลืองดีแล้วด้วยนู่น สวยเนาะ กำลังอร่อยเลยจ้ะยอดเนาะ กำลังงามจ้ะด้วย สวยสวย ไปหาถ่ายข้างในก็เข้ามาอยากมันไม่มีทาง ไม่เห็นทาง เขาเรียกอะไรล่ะทางรถไถที่เขาเข้ามาฉีดยาเข้ามาดูอะไรมันน่ะเนาะ จ้ะเดี๋ยวพาไปเที่ยวอีกจะเห็นอะไรสวยๆจะถ่ายมาให้ดูอีกเนาะจ้ะเนาะ ทำไมตรงนี้บานมากเอ้า เนาะไม่เข้าใจ ข้างนู้นบานหน่อยเนาะ กำลังสวยเลยเนาะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่หูเหลืองเต็มป่าเลยเนาะ ด้วย ที่คนเยอรมันน่ะเขาจะปล่อยวางอยู่ปีหนึ่งเขาจะไม่ทำตลอด ทุกปีใช่ไหม อันนี้รอยเขาปลูกต้นไอ้มัสตาร์ดไว้ปั๊บดิน ที่นี่
ทำไมฉันเก็บคนเดียวอ่ะ
แล้วอันนี้มันก็คือเลี่ยอยู่นี่พักอันนี้มันเลี่ยอยู่เขาไม่ได้ปลูกเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็มาไถทิ้ง
โอ้ยยืนคุยใหญ่เลย ไม่เก็บไง
เก็บหน่อยหนึ่ง มันไปเอายอดอ้วหน่อยข้างใน
เจอแล้วตัวใครตัวมัน
สวย นู่นดอกเชอรี่สวยๆเดินไกลกันแล้วเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวเห็นอะไรสวยๆถ่ายดูอีก ดอกไม้ป่างามงามจ้ะดู เนี่ย แต่เขาไม่ให้เก็บนะนี่ดอกไม้แบบนี้มันจะสูญพันธุ์แล้วเขาอนุรักษ์ หลายอยู่หลายอยู่ตรงนี้เนาะ มีตรงนี้แหละยุมใหญ่นี่ <laughs> ยุมใหญ่ อุ้ย กล่องก็จะเต็มจ้ะกล่องก็จะเต็ม
นั่งก็ตัดหญ้าเขาก็ตัดไอ้นั่นไปด้วย
กล่องจะเต็มเพราะว่าเดินมาเจอดอกไม้เยอะเจอผักเยอะถ่ายเลย ผัก กลิ่นหอมมันแตงโมว่ะ ดอกดู ออกตูมแล้วเดี๋ยวก็ออกดอกกำลังงามเลยตอนนี้กำลังอร่อยเลยเนาะ เอามาจากที่ทำงานโอลิก็เลยรู้จักว่าผักกินได้ ไม่รู้ว่ามันเป็นผักป่าเด้นี่ คิดว่ามีขายแต่ตามร้านค้า โอ้โหเพื่อนพ่อร้านเอามาให้เรารู้จักรู้ว่ามาเดินเห็นในป่า สีเขียวๆก็มีแดงๆก็มีหนูแดงแดงต้นน่ะ โอ้เต็มเลยเนาะว่าเนาะเขาตัดอย่าเลยเขาชอบคนนั้นชอบ <laughs> เต็มเลยข้างทางนี่ โอ้ไม่รู้ว่ามันอยู่ในป่าเนาะ นี่
ชอบก็เลยเอา
เก็บยอดฮอปจ้ะยอดฮอปนี่ยังงาม หลายหลาย ยอดพักไอ้นี่นะ
หลาย
พักเบียร์น่ะ
หลาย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 
หลายหลายนี่น่ะ ดูอ่ะหนุนไปทางนู้น <laughs> มาเจอกันอีกแล้ว <laughs> ก็มาเก็บผักมาเจอเขาอีกแล้วเขาถามเรามาเก็บผักอะไรกัน <laughs> อีกแล้ว
ฮัลโหล
เก็บได้จะเก็บได้นี่ใบมันนี่ใบมันเหมือนแบล็คเบอร์รี่แต่มันไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่เนาะนี่ หลายอยู่
ที่บ้านเราหาทำอะไรนี่กูได้ผัวใกล้บ้าน
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ชัดชัดชัดแขนขาค่อย
โอ้โหได้ยังหลายด้วย
สุดยอด ถ่ายสวยๆคราวนี้ได้ผัวใกล้บ้าน
โอ้ยเก็บสันแท้ โอ้ยป่าผักเสียนตรงไหนก็จะมีเนาะ
ฉันคิดว่า
ด้วย
ไอ้รันวันนี้มันมีความสุขนะ
<laughs> มีเพื่อนเดินป่า แต่ว่าเราตกลงเราไม่ได้ไปเก็บกระเทียมป่ากันนี่เพราะว่าบอกว่าขากลับค่อยเก็บแล้วที่นี่ได้ผักเต็มกระเป๋ากันแล้ว รู้ว่านี่ก็ได้ผักยอดฮอปอีกกำยังใหญ่ น่าจะเป็นบ้านเก่าเขาหรือว่าเขาทำไว้เป็น ไอ้หลุมหลบภัยหรือเปล่า สงครามโลกอะ เนาะ หนูมันมี ช่องทางเข้าไปนะ เคยพามาบ่อยเลยแหละพี่น้อง ไป กลับบ้าน เหนื่อยแล้วค่ำแล้วพากันเดินเราเดินกี่ชั่วโมงเหรอฮึนี่ เดินมาหลายแล้ว ฮะ เดิน อ้อม สองรอบสามรอบแล้ว เรามาบ่ายโมงอ่ะนี่มัน4:30แล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องมาเที่ยวด้วยกันจ้าสวัสดีจ้า อดทายไม่ได้มันงามจริงๆเนาะ แมลงก็หลายด้วย <laughs> โอ้ย โอ้ไม่ได้ไปถ่ายตรงป่ามันที่มันเป็นดอกแบบเต็มเนาะ ดูว่าค่ำแล้วพากันมาเดินจนว่า ค่ำ <laughs> กลับมาที่เดิมตอนแรกว่าจะเดินอ้อม นู่นไปทางนู่นมากัน